ขอบอกเอาไว้ก่อนเลยว่าเรื่องที่กำลังเล่าค่อนข้างจะมีคำแสลงหูและมีภาพที่ไม่ค่อยน่าดูสำหรับมนุษย์อย่างเราเล็กน้อย แต่ท่านผู้ชมเคยสงสัยกันหรือไม่ว่าทำไมสัตว์บางชนิดจึงกินอุจจาระ และผมเองก็เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเห็นสุนัขแถวๆบ้านกินเช่นกัน วันนี้ผมจะเอางานวิจัยที่เกี่ยวกับเรื่องนี้มาเล่าให้ฟัง ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งหรือหากต้องการสมัครสมาชิกก็ทำได้เช่นกันนะครับ แม้โดยปกติมนุษย์จะไม่กินอุจจาระเป็นอาหาร แต่สำหรับสัตว์บางชนิด อุจจาระกลับเป็นอาหารปกติสำหรับพวกมัน หลังจากที่นักวิจัยได้สังเกตเห็น กวางกินมูลช้างเอเชีย สุนัขและลิงลมกินอุจจาระของมนุษย์ซาลาแมนเดอร์กินมูลค้างคาว แพะตัวเมียกินขี้นกเป็นอาหารว่าง หนูและพอสซัมบุกเข้าไปในรังของนากเพื่อกินอุจจาระของมัน และยังมีผลการศึกษาหนึ่งในแทนซาเนีย นักวิจัยสังเกตเห็นว่าแร้งหัวโล้นที่หายากให้ความสนใจอุจจาระของสิงโต ที่อุดมไปด้วยโปรตีนมากกว่าซากสัตว์ที่เพิ่งถูกฆ่า แค่เพียงสิงโตเดินออกจากอุจจาระของมันไม่ถึง 10 เมตร แร้งหัวโล้นหลายตัวก็จะบินลงมาและกินอุจจาระอย่างรวดเร็ว เหตุใดการกินอุจจาระหรือที่เรียกว่าพฤติกรรมโคโฟฟาเจียจึงแพร่หลาย เป็นความจริงที่ว่าอุจจาระมักจะมีแคลอรี่และสารอาหารที่มีคุณค่า ซึ่งสัตว์เจ้าของจะไม่สามารถดูดซึมได้ทั้งหมด จนสุดท้ายก็จะถ่ายออกมา พฤติกรรมที่เรียกว่าโคโฟฟาเจียอาจช่วยให้สัตว์ได้รับแคลอรี่พิเศษ เมื่อแหล่งอาหารปกติมีจำกัด หรือเพื่อให้ได้สารอาหารที่หาได้ยากในอาหารปกติ อุจจาระอาจมีแบคทีเรียในลำไส้ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับระบบย่อยอาหาร ซึ่งคล้ายกับโปรไบโอติกจากธรรมชาติ อุจจาระสามารถมีบทบาทที่หลากหลายสำหรับสัตว์ป่า แฮนนา แลมเพิร์ส นักนิเวศวิทยาจากมหาวิทยาลัยเท็กซัสกล่าว แม้ว่าพฤติกรรมนี้อาจจะดูน่ารังเกียจสำหรับเรา แต่เห็นได้ชัดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับสัตว์พวกนี้ อาหารเสริมจากอุจจาระ พฤติกรรมการกินอุจจาระหมายถึงการกินอุจจาระของตัวเอง มีสัตว์หลายชนิดเช่น กระต่ายที่จะกินสิ่งที่มันถ่ายออกมา เพื่อที่จะย่อยอาหารของพวกมันอีกครั้ง ทั้งหมดก็เพื่อดึงสารอาหารเพิ่มเติมที่ระบบย่อยของพวกมันทำได้ไม่ดีในครั้งแรก เมื่ออาหารขาดแคลน สัตว์บางชนิดเช่น กวางเรนเดียร์ในนอร์เวย์จะกินมูลของห่านในช่วงฤดูร้อนที่สั้นๆของอาร์กติก ในฤดูหนาว พิกะที่ราบสูง ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมคล้ายกระต่ายหรือหนูตัวใหญ่อ้วนๆที่อาศัยอยู่ในทิเบตก็กินมูลของจามารี ด้วยเหตุผลที่คล้ายคลึงกัน สุนัขจิ้งจอกแดงในอุทยานแห่งชาติในสกอตแลนด์ก็มักจะกินอุจจาระของสุนัขบ้านที่เดินไปเดินมาอยู่ในพื้นที่ ซึ่งสังเกตเห็นได้จากการมีอยู่ของ DNA ของสุนัขในมูลของจิ้งจอก และจากการวิจัยก็พบว่ามูลของสุนัขจิ้งจอกจะมี DNA ของสุนัขบ้านมากเป็นพิเศษ เมื่อในปีนั้นๆเหยื่อตามปกติของสุนัขจิ้งจอก ซึ่งก็คือหนูขาดแคลน และจากการวิเคราะห์ในห้องปฏิบัติการก็พบว่าอุจจาระของสุนัขมีคุณค่าทางโภชนาการสูง มีปริมาณแคลอรี่ใกล้เคียงกับถั่วลูกไก่ที่ปรุงสุก ดูเหมือนว่าอุจจาระจะช่วยให้สุนัขจิ้งจอกอิ่มท้อง ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนก็ตาม อุจจาระเป็นวิตามินในทะเลไม่เพียงแค่สัตว์บกที่กินอุจจาระแต่สัตว์น้ำหลายชนิดก็กินปลานกแก้วพุ่งเข้าหาก้อนอุจจาระที่ลอยมาจากฝูงปลาสลิดหินสีน้ำตาลขนาดใหญ่ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่พบเห็นได้บ่อยๆในแนวปะการังอินโดแปซิฟิกบางแห่งบางครั้งปลาสองตัวต่อสู้กันเพื่อแย่งอุจจาระก้อนเดียวและจากการศึกษาก็พบว่าอุจจาระของปลาสลิดหินสีน้ำตาลเกือบ 85% จะถูกปลาชนิดอื่นกินแม้ปลานกแก้วมักจะกินสาหร่ายซึ่งมีสารอาหารจำเป็นต่อการดำรงชีวิตค่อนข้างต่ำเช่นแคลเซียมฟอสฟอรัสและสังกะสีสาหร่ายยังมีโปรตีนที่ต่ำด้วยแต่เพราะปลาสลิดหินสีน้ำตาลซึ่งเป็นปลาที่กินแพลงก์ตอนเป็นอาหารจะผลิตอุจจาระที่อุดมไปด้วยโปรตีนรวมถึงสารอาหารรองอุจจาระของปลาชนิดนี้เป็นดังวิตามินทะเลและดีต่อปลาหลายๆชนิดด้วย แบคทีเรียที่ดีช่วยให้ลำไส้มีความสุข บาบาร่า ดิโก้ นักนิเวศวิทยาจุลินทรีย์แห่งมหาวิทยาลัยเซาท์ออสเตรเลียสงสัยว่าการกินอุจจาระของนกหลายชนิดช่วยให้มันได้รับแบคทีเรียในลำไส้ที่เป็นประโยชน์ ความคิดนี้คล้ายกับการปลูกถ่ายอุจจาระในคน ซึ่งสารสกัดจากอุจจาระที่มีแบคทีเรียจากคนที่มีสุขภาพดีจะช่วยปรับปรุงแบคทีเรียในลำไส้ของผู้ที่มีปัญหาด้านสุขภาพบางอย่าง ดิโก้เชื่อว่านกอพยพบางชนิดเมื่อพวกมันมาถึงพื้นที่ใหม่อาจจะกินมูลของนกในท้องถิ่นเพื่อรับแบคทีเรียในลำไส้ที่ช่วยให้พวกมันสามารถย่อยอาหารจากสภาพแวดล้อมใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลูกนกคุดมักจะกินมูลของพ่อแม่ซึ่งอาจจะให้แบคทีเรียที่จำเป็นสำหรับย่อยอาหารในท้องถิ่นแก่พวกมันเช่นกัน มีการทดลองหนึ่งที่ทำกับนกกระจอกเทศที่ถูกกักขังในสถานีวิจัยในแอฟริกาใต้ นกที่ได้รับอุจจาระของพ่อแม่จะมีแบคทีเรียในลำไส้ที่หลากหลายกว่าและเติบโตได้เร็วกว่าตัวที่เลี้ยงโดยไม่มีอุจจาระและเมื่ออายุครบ 8 สัปดาห์ลูกนกกระจอกเทศที่กินอุจจาระจะมีน้ำหนักมากกว่าเกือบ 10% แถมยังมีโอกาสน้อยที่จะตายจากโรคลำไส้การทดลองนี้จึงพอที่จะสรุปได้ว่าการกินอุจจาระของนกพวกนี้ช่วยให้พวกมันมีสุขภาพที่ดีกว่าพวกที่ไม่ได้กิน มีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียแน่นอนว่าแม้การกินอุจจาระจะมีข้อดีสำหรับสัตว์บางชนิดแต่การกินอุจจาระก็มีความเสี่ยงอย่างเช่นมูลนกอาจมีสารเคมีที่อันตรายซึ่งมาจากสิ่งปฏิกูลยาฆ่าแมลงหรือสารประกอบอันตรายอื่นๆที่มนุษย์สร้างขึ้นการกินอุจจาระอาจทำให้สัตว์ติดโรคปรสิตลำไส้หรือแบคทีเรียที่เป็นอันตรายได้แต่อย่างน้อยที่สุดเมื่อพูดถึงภัยคุกคามตามธรรมชาติประโยชน์ของการกินอุจจาระอาจจะมีมากกว่าความเสี่ยงสำหรับสัตว์หลายชนิดที่สำคัญระบบย่อยอาหารของสัตว์น่าจะแข็งแกร่งและทนต่อโรคปรสิตและแบคทีเรียที่ปกติแล้วเป็นอันตรายต่อมนุษย์และมันจะเป็นการดีหากคุณไม่คิดจะลองทำเหมือนกับสัตว์เพราะคุณอาจจะป่วยหรืออาจตายได้เลย เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องเหตุที่สัตว์บางชนิดกินอุจจาระของตัวเองและของสัตว์อื่นสุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยถ้าดูและชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจหรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย